ต้นผักติ้วปลอมค่ะ แฝดผักติ้วก็ว่า น่ากินเนาะ แต่อย่าเก็บกินนะคะ ไม่ใช่ผักติ้ว ขนาดผักติ้วเองก็ยังห้ามกินเยอะ เพราะว่าจะกินแล้วเป็นนิ่ว อันนี้ผักติ้วปลอม ดูได้ยังไงคะ ปลายใบจะมนค่ะ ปลายตรงนี้จะมนมน ถ้ามนแบบนี้อย่าเก็บกินนะคะ ผักติ้วตรงนี้จะแหลมปิด ปลายมนแบบนี้อย่าเก็บกินไม่ใช่ผักติ้ว ดูเผินๆคล้ายกันมาก ใบผักติ้วก็จะเนียนกว่านี้ อันนี้จะหยาบ แฝดเขานี่จะหยาบ นี่ดอกเขา คล้ายกันมาก แฝดผักติ้วค่ะ อย่าเก็บผิดนะคะ อันนี้ภาษาเยอรมันเรียก Stumpfblättrigerampfer แฝดผักติ้ว